ปลุกพลังสายเลือดอสุรกายปีศาจแห่งการทำลายล้างตอนที่หกสิบเอ็ด แอดเพิ่งจะทำรวมตอนแปดชั่วโมงไปใครยังไม่ดูสามารถกดดูได้ที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะขอรับ ไอ้สาวกงี่เง่าพวกนี้พวกมันช่างอุทิศตัวเองและลงทุนอย่างแท้จริงเลยนั่นเนี่ย เพื่อจะเรียกปีศาจร้ายพวกนี้ออกมาพวกเขาถึงกับใช้ร่างกายภายในของตัวเองเป็นสื่อกลาง <laughs> พวกแกนี่มันสุดยอดจริงๆ แต่ว่าขอโทษทีนะ ตอนนี้ฉันเองก็มีกองทัพมนุษย์ยักษ์อยู่ด้วยเหมือนกันว่ะ ฉันไม่ได้ชุบชีวิตพวกมนุษย์กิ้งก่าชีวภาพพวกนั้นขึ้นมาเปล่าๆหรอกนะ พวกมันก็เป็นเพียงแค่พาหะของมนุษย์ยักษ์ของฉันเท่านั้นเอง ตัวแทนของท่านบิชอปถูกฆ่าตายทันทีโดยไม่มีกระทั่งโอกาสได้ตอบโต้และในตอนนี้ก็มีมนุษย์ยักษ์จำนวนมากปรากฏขึ้นมาอีก พวกเขาเป็นใครกันแน่ เดี๋ยวก่อนนะแล้วไอ้เด็กคนนั้นล่ะอยู่ไหนตอนนี้เขาอยู่ไหนแล้ว ฉันต้องรีบใช้ทักษะวิสัยทัศน์ทางจิตวิญญาณเพื่อค้นหาเขาโดยด่วน เอ๊ะนั่นมันจะแย่แล้วเป้าหมายของมันก็คือทารกในครรภ์ศักดิ์สิทธิ์งั้นเหรอหยุดนะหยุดอย่าเข้าไปใกล้นะ หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะนี่แกคิดจะไปไหน คู่ต่อสู้ของแกก็คือพวกเราต่างหาก บ้าเอ้ยยังมีพวกมันหลบซ่อนอยู่อีกงั้นเหรอ กลุ่มคนพวกนี้เห็นได้ชัดเลยว่าพวกเขาเตรียมการมาเป็นอย่างดีแล้วหรือว่าพวกมันจะเป็นสายลับของกลุ่มมังกรเวหาและได้สังเกตเห็นและค้นพบแผนการของพวกเราตั้งแต่ต้นที่นี่แล้ว ตั้งแต่การตัดหัวตัวแทนของหัวหน้าไปจนถึงกองทัพปีศาจของพวกเราที่ถูกกองทัพมนุษย์ยักษ์นั้นสกัดกั้น ตอนนี้ดูเหมือนว่าจะเป็นเรื่องยากสำหรับฉันแล้วสิที่จะหลบหนีไปจากที่นี่ ภารกิจให้กำเนิดเทพนี้ บ้าเอ้ย โว้ความรู้สึกนี้ แค่ขยับเข้าไปใกล้ๆก็สัมผัสได้ถึงความเย็นเยือก ราวกับว่าจิตวิญญาณของฉันกำลังจะถูกแช่แข็ง ดูเหมือนว่าสิ่งที่อยู่ในโลงศพนี่มันจะมีจิตสังหารกับฉันเป็นอย่างมากเลยนะ แต่นั่นมันก็เป็นเรื่องปกตินั่นแหละเพราะฉันเองก็อยากจะทำลายเทพแบบแกด้วยเหมือนกัน
แจ้งเตือน โฮสต์ได้แต้มอิสระห้าแต้มจากความเป็นเทพ เนื่องจากในขั้นตอนสุดท้ายของพิธีอัญเชิญเทพเจ้าลงจากสวงสวรรค์ พลังแห่งศรัทธาครึ่งหนึ่งที่สะสมเอาไว้จากการเตรียมการสี่ปี ที่ใช้ในการควบแน่นและสร้างร่างกาย ถูกทำให้แปดเปื้อนโดยโฮสอี้เหอ และพลังแห่งศรัทธาที่แปดเปื้อนเหล่านี้ก็ถูกพรากไปโดยทารกในครรภ์ศักดิ์สิทธิ์ มันจะเป็นร่างกายที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อให้ปีศาจจันทราบารอสสามารถเคลื่อนไหวได้ในโลกมนุษย์ สิ่งนี้จะนำไปสู่การที่โฮสอี้เหอจะได้รับพลังศักดิ์สิทธิ์บางส่วนเมื่อปีศาจจันทราได้ถือกำเนิดขึ้น
อืมอืมแค่นี้เนี่ยนะ เอาเถอะเอาเถอะถึงยังไงซะ ฉันเองก็ไม่ได้สนใจไอ้พวกสารเลวพวกนี้จากอาณาจักรพระจงพระเจ้าอะไรนี่หรอกศัตรูตัวฉกาจของฉันตั้งแต่ต้นจนจบก็คือไอ้เทพองค์นี้ที่มีความเกี่ยวข้องกับดวงจันทร์และความฝัน ถึงแม้ว่าพลังศักดิ์สิทธิ์บ้าบอของแกจะถูกฉันขโมยไป ถึงแม้ว่าแกจะต้องกลายเป็นทารกที่คลอดก่อนกำหนดที่ขาดสารอาหารไปบ้าง แต่ว่า นี่มันถึงเวลาตื่นของแกได้แล้ว ทำไมแกถึงได้ซ่อนตัวอยู่ในโลงศพนี่อยู่อีก ฮะ นี่มัน เกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงไม่มีอะไรอยู่ข้างในเลยล่ะ ไอ้สารเลวนี่ แกอ้างตัวว่าตัวเองเป็นเทพเจ้าและทำไมถึงยังซ่อนตัวอยู่อีก เงียบมาก ตอนนี้ทุกๆอย่างรอบตัวมันเงียบมาก เสียงคำรามของเหล่ามนุษย์ยักษ์และเหล่าปีศาจที่กำลังต่อสู้กันมันได้หายไปอย่างไร้ร่องรอย การต่อสู้ของซูโจซิงจูกับรองหัวหน้าของพวกมันก็หายไปด้วยเช่นกัน ราวกับว่าฉันเป็นเพียงแค่คนเดียวที่มีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ เอ๋อ เออเสียงนี่มัน เป็นแกเองสินะ นายได้ลืมตัวตนที่แท้จริงของนายไปแล้วหรือไง ดวงจันทร์ภาพลวงตาต ตั้งแต่เมื่อไรกัน ลองเดาดูสิ ว่านายได้รับไปตั้งแต่ตอนไหน <laughs> ขณะเดียวกันอีกด้านหนึ่ง ฉันทำได้เพียงแค่เรียกปีศาจตัวใหญ่ยักษ์ออกมาเพื่อต้านทานพวกมันเอาไว้ ฉันไม่รู้เลยว่าสถานการณ์ทางด้านของหัวหน้าหลิงฉีตอนนี้เป็นยังไงบ้าง ฮะ อาการของไอ้เจ้าเด็กนั่นมันดูไม่ดีสักเท่าไหร่ และฉันก็ไม่รู้สึกถึงพลังอันน่าสะพรึงกลัวของหัวหน้าเลย เป็นไปได้ไหมว่า ไม่นะไม่มีเวลาแล้ว เราต้องรีบไปหาทารกในครรภ์ศักดิ์สิทธิ์ ดาบน้ำโลหิต ด้วยดาบนี่เมื่อมันแทงเข้าไปในร่างกายของศัตรูจะมีน้ำโลหิตงอกออกมาจากร่างกายของศัตรูด้วย น้ำโลหิตนี่มันจะงอกออกมาจากภายในร่างกายของศัตรูสู่ภายนอกจนกระทั่งศัตรูผู้นั้นถูกบดขยี้จนไม่เหลือซาก วิญญาณที่เป็นบาปวิญญาณที่ชั่วร้ายมันจะต้องถูกเทพเจ้าลงโทษ ส่วนร่างกายที่สกปรกโสมมมันจะต้องถูกประหารโดยฉัน บ้าเอ้ยไม่นะไอ้เจ้าหมอนั่นมันกำลังวิ่งไปหาอี้เหอ หลิวเชิงซูไปช่วยอี้เหอ เดี๋ยวฉันจะเป็นคนจัดการไอ้เจ้าสัตว์ประหลาดนี่ไว้เอง ย่า วิชาต้องห้ามวิชาเผาไหม้โลหิต พลังสายเลือด แช่แข็งทั่วทั้งภูผา ฮ่า การแช่แข็งสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่แบบนี้ในทันที ทำให้พลังงานของฉันถูกใช้ไปเกือบหมด เร็วเข้า ชิงซูอย่ามัวแต่ลังเลอย่ามัวแต่เสียเวลาอยู่ที่นี่ชีวิตของอี้เหอมีค่ากว่าพวกเรามาก เอิมฉันเข้าใจแล้ว สูโจ ห้ามตายเด็ดขาดเลยนะ บ้าเอ้ยน้ำแข็งของฉันมันกำลังละลายไปหมดแล้ว แกคิดว่าเพียงแค่นี้จะสามารถฆ่าฉันได้งั้นเหรอ ฉันน่ะฉันยังมีแผนสำรองที่จะสามารถจัดการกับแกได้สำเร็จ ฉันมีสายเลือดนักสู้ที่ทรงพลังหัวโตไหลเวียนอยู่ในร่างกายของฉัน